ไข่เจียวใส่ปลาร้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอชิมรสชาติกัน
ครับ
ตอนนี้ไข่ของเราเป็นไงโอ้โห สีสันสดใสสวยน่ารักงุ้งงิงงุ้งงิง
จุบุจุบุ
หิวเลยจุบุ โอ้
โอ้
โหพี่จ๋อตอนนี้เจอควันไปด้วย
ตอนนี้
น้ำลายไหลเห็นไข่แล้วน้ำลายไหล
ไข่เริ่ม
โอ้โอ้ย โอ้ย
ดูควัน
ครับสวัสดีครับคนดูที่น่ารักทุกคนเลยครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม ยูวาย นะครับวันนี้เราอยู่กับพี่จ๋อเช่นเคย
เช่นเคย
เจ๊เอาพี่จ๋อใครครับนี่เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วมา
เอาชิบหายแล้ว เราจะพาทุกคนมาทอดไข่นะครับพี่จ๋อบอกว่าเบื่อแล้วคลิปรถอยากทำคลิปอาหารกินวันนี้จัดให้เลยนะครับนะวันนี้จัดให้เลยแบบเต็มระบบนะครับเดี๋ยวพี่จ๋อจะ
เฮ้ยจะลงน้ำแล้วจะลงน้ำแล้ว
รถเลยเดี๋ยวพี่จ๋อจะจัดให้เลยนะครับทุกคนวันนี้เอารถอีแต๊กมานะรถอีแต๊กห่างหายไปนานนะครับพี่จ๋อบอกว่า อยากทอดไข่ก็เลยจัดให้เลยนะครับเตรียมกระทะมาเรียบร้อยเห็นไหม นี่เลยกระทะของเรานะครับโอ้โห บอกเลยว่าเราจะทอดไข่บนรถอีแต๊กนะครับแล้วก็ขับไปในทุ่งนาแบบไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะให้พี่จ๋อเป็นคนทอดนะครับ ให้พี่จ๋อเป็นคนทอดเดี๋ยวผมเป็นคนขับนะแบบชิวๆไปเลยเดี๋ยวตอนนี้กลับรถก่อนเย้เดี๋ยวดูการขับดิก็ number one อยู่แล้วพี่จ๋อบอกคนดูหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยได้ขับรถไถแล้วครับตอนนี้
เย้พี่จ๋อบอกเต็มระบบเลยวันนี้
เต็มระบบนะครับตอนนี้ขับรถไถ
พี่จ๋อเคยทอดไข่ไหม
เคย
เคยทอดไข่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวลืมใส่ไมค์เราใส่ไมค์ก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคเดี๋ยวให้พี่จ๋อมาทอดไข่เลยพี่จ๋อบอกว่าอยากทอดไข่ว่ะทุกคนพี่จ๋อบอกคนดูหน่อยพี่จ๋อเคยทอดไข่หรือเปล่า
เคยทอดครับเคยทอด
เคยทอดกี่ครั้งแล้ว
ครั้งที่สองครับอันนี้ครั้งที่สอง
อ๋ออันนี้เป็นครั้งที่สอง
ใช่
โอ้ยพี่จ๋อใส่อะไรบ้างวันนี้ผมเตรียมเครื่องมาให้พี่จ๋อเลยนะ นี่เลย เตรียมเครื่องไว้ให้เลยนะนี่ จะเตรียมให้เลย
คือเด็ดเนี่ยสูตรเด็ดอันเนี้ยของจริงของจริงเลยนะ
อ๋อใส่นี้ด้วย
ของจริงด้วยอันนี้ของจริง
อันนี้คืออะไรนี่
ปลาร้าปลาร้า
ใส่ปลาร้าโอ้
นี่ครับใส่ปลาร้า
นี่แหละเพิ่งมีที่ไทยนี่แหละใส่ปลาร้า
ปลาร้า
บอกเลยเป็นครั้งแรกนะครับ
ปลาร้า
นี่เลยเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
น้ำตาล
ช้อนเอ้ยไม่ใช่ถ้วยจานเราหายไปไหน ลืมเอาถ้วยจานมาว่ะเดี๋ยวให้น้องที่อยู่บ้านเดี๋ยวเอามาให้นะครับโอเคไปเดี๋ยวรอว้าตอนอาจารย์มาก่อน โอเคครับทุกคนโอ้เกือบจิ้มตา โอเคทุกคนตอนนี้เชฟเราได้รังสรรค์ยังเนาะดังไฟก่อน
กำลังดังไฟครับ
ถ้าภาษาไทยดังไฟขึ้นมาอย่าง
ก่อไฟ
ก่อไฟกำลังก่อไฟอยู่นะครับช่วงนี้ตกภาษาไทยนะครับอาซีวาร่าผสมไทยนิดนึงนะครับพี่จ๋อเป็นไงตอนนี้
ดังไฟแล้วครับ
อ้าวดังไฟแล้วครับนี่เลย เชฟนี่หมวกเชฟนะนี่เป็นหมวกระบบใหม่อ่ะ นี่เลยนะครับเชฟเขาจะรังสรรค์เมนูให้เราทานเลยนะครับนี่เลย ไข่เจียว ชื่อว่าไข่เจียวอะไร
ปลา ไข่เจียวปลาร้า
ไข่เจียวปลาร้านี่ถามว่าทำไมต้องเป็นไข่เจียวปลาร้าก็คือไข่เจียวใส่ปลาร้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวมารอชิมรสชาติกันนี่เลยสูตรพี่จ๋อนี่เป็นปลาร้า นี่ดูดิ ถ้าเปิดออกมานะบอกเลยว่าทุกคนต้องบอกว่ากินใช้ได้
กินใช้ได้ครับ
โอ้ my god กินใช้ได้เลยนะพี่จ๋อพี่จ๋อลองดม
โอ้หอม
โอ้ หอมจริงหรือเปล่า
หอมจริงครับหอมนัว
โอเค โอ้มันจะไหม้รถไถไหมนี่พี่จ๋อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอ้มันจะไหม้รถไถไหมนี่พี่จ๋อ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไฟร่วงมาแล้วล่ะ
โอ้ยดับ
เอาแล้ว วันนี้ไข่จะไหม้หรือว่าจะดิบ สุกอ๋อจะสุก
จะสุกแบบ อร่อยแน่นอน
แบบอร่อยแน่นอน confirm
confirm ครับ 100% 100%
confirm โดยเชฟจ๋อ ถอดแมสก็ได้นะพี่จ๋อถอดแมส ถอดแมสเลย เขาจะได้เห็นหน้าตาชัดๆ
ใช่ ใส่เลยครับใส่กระเป๋าไว้เลย
ใส่กระเป๋าไว้แก้ว
เดี๋ยวเลย
แก้ว
นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ ก่อไฟให้ตีก่อนพี่จ๋อตีไข่รอเลย
ตีไข่รอเลย
เดี๋ยวดังไฟติดตีไข่เสร็จก็สตาร์ทรถไถขี่ไปนู่นเลยเราจะขี่ไปฝั่งนู่นเลยนะทุกคน ลุยนากันเลยอ่ะ ไม่รู้จะพาไปไหน เอาแบบทอดไข่ไปด้วยขับรถไถแบบโยกๆไปด้วยนะ เอาแบบกินได้นะพี่จ๋อ
กินได้ครับกินได้
กินได้นะ
ครับ
ถ้าทอดเสร็จ ใครต้องกินก่อน
เชฟ
เชฟกินก่อน
กินก่อน
โอเคจัดไป
เช ฟต้องกินก่อน
เชฟต้องชิมก่อน
ใช่
เชฟเราได้รังสรรค์เมนูตอนนี้ได้ปอกไข่ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับระหว่างที่พี่จ๋อปรุงไปนะครับเราจะขับรถแท็กไปด้วยนะเอาละครับตอนนี้เราได้เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ
จะได้
โอ้จะมีดราม่าหรือเปล่าจะดราม่านะครับทุกคน เรา setting อย่างดีนะครับเราก็ไม่ได้ขับเร็วด้วย
น้ำปลานิดนึงครับน้ำปลา
น้ำตาลนิดนึงจัดไปด้วยนะตากล้อง
เดี๋ยวขอขยับนั่งนิดนึง
ขอนั่งเจ็บๆหน่อย
น้ำเจ็บๆหน่อย
โอเค
นี่ครับ
ถอยเห็นบรรยากาศรอบคันไหม
นี่
โอเคนะครับตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับพี่จ๋อก็นั่งแบบชิวๆนี่เลย โอ้ดีเนาะ แบบชิวๆเลยเนาะพี่จ๋อ
ชิวครับ
เอาแบบอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ
อร่อย
ตอนนี้เรากำลังใส่อะไร
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
อ๋อซีอิ๊วขาว ครับ เอาละครับตอนนี้ไข่ของเรานะครับ ไข่ของเราตอนนี้ เป็นไงบ้างพี่จ๋อ ไข่ของเรา
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเหรอ
ครับ
ตอนนี้ผมมาช่วยพี่จ๋อก่อนนะครับเพราะว่าพี่จ๋อคนเดียวไม่ไหวนะครับ ตอนนี้น้องคนขับรถอีแต๊กเป็นมาขับรถอีแต๊กให้แล้วนะครับ มาตอนนี้ไข่ของเราเป็นไงพี่จ๋อ
เริ่มแล้วครับเริ่ม
เริ่มแล้ว เริ่มไหม
เริ่มแล้วยัง
อ๋อยังโอ้โห โอ้ยคลิปนี้ไม่ธรรมดานะครับ เมื่อกี้ เราขับเกียร์หนึ่งนะครับทุกคนขับไม่เร็วนะครับ หลายคนอาจจะดราม่าว่าเอาพี่จ๋อมาทำอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สร้างสีสันเนาะพี่จ๋อนะ
ใช่
พี่จ๋อบอกว่าอยากทอดไข่เราก็จัดให้เลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไข่ของเราเป็นไงโอ้โห สีสันสดใสสวยน่ารักกุ้งงิงงุงงิง
จุบุจุบุ
จุบุ มีจุบุอีก
มีจุบุ
เอาละครับตอนนี้ไฟของเราได้ดับไป เรากำลังใส่ฟืนเข้าไปนะครับ
โอ
โอ้โหควันโว้โอ้เย่
้ เย้โอเค
โอเคเบตง
เบตง
เอ๊ะเอาละครับตอนนี้
เย้
ใส่เข้าไป
ฮ่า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 
ไปแล้วครับตอนนี้โอ้โห
โอ้มีเด้งมีเด้งมีเด้ง
โอ้มีเด้งนะครับมีเด้ง โอ้โอ้โอ้
มีเด้งดอกมีเด้งดอกทองดอกขาว
โอ้นี่แหละนี่แหละที่ต้องการโอ้เย่
โอเค
โอ้เย่ไข่มันเด้งมากเลย
ขามันเด้งบ้านเลยอ่ะ
โอ้เย่
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้
โอ้โอ้ตอนนี้ไข่ของเราโอ้ย โอ้เย่ โอ้โอ้ no
โอ้โน
ได้เห็นเหรอเออ
เออ
โอ้
โอ้
โอ้พี่จ๋อตอนนี้เจอควันไปด้วย
ตอนนี้
น้ำลายไหลเห็นไข่แล้วน้ำลายไหล
ไข่เริ่มหมุน
โอ้โอ้เย่ โอ้เย่
ดูควันอูดพี่จ๋อควันอูดพี่จ๋อ
เอา โอ้ไข่ของเราเป็นอย่างนี้เป็นไงครับ
โอ้
ใส่ใส่ครับ โอ้
ควันควันควัน
คว น
ควันอูดพี่จ๋อ
โอ้โห ตอนนี้เราเจอถนนดีแล้วเราไม่โยกแล้วนะครับ โอ้ทุกคนเข้ามาดูหน้าตานี่เลย
อร่อยอร่อยครับ
โอ้โหไข่ของเราได้ทอดไปแล้วพี่จ๋อว่าอร่อย อร่อยแน่นอนนะ
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์ ดูบรรยากาศขับรถครับชิวๆ
ท่านผู้ชมครับนี่ไข่ครับ ไข่ที่ผมทอดเองครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยแน่อร่อยอร่อย
โอเคมาตอนนี้ดับไฟเรียบร้อย เรามาชิมกัน
เรามาชิมกันเถอะ
ใส่ซอส
ใส่ซอสช้อน
เชฟลืมได้ไงเชฟ
ช้อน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 
สปอนเซอร์ต้องเข้า มีแล้วโอ้ยพอ
โอ้ โอ้ my god เชฟได้รังสรรค์เมนูใส่ซอสเข้าไปกันแบบ
ไม่ยัง
ไม่ยั้ง
อร่อยอร่อยนัว
อร่อยนัวครัว
ครัว
อะไร
ครัวมะนาว
<laughs>
โอเคนะพี่จ๋อเดี๋ยวเชฟเขาจะชิมก่อนนะครับ
เชฟชิมให้ดูหน่อยเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
โอ้ my god คำใหญ่มากเลย
อร่อยไหม
อร่อยนัว
อร่อยนัว
ยังไม่ได้กลืนเลยบอกว่าอร่อย เอ๊ะทำไมทำหน้าเค็มๆอย่างนั้น
อร่อย
อร่อยเลย
เค็ม
ต่อไปก็ต้องยูวายชิมแล้วแหละ
ชิมไหม ไหนลองชิมดิ มันเค็มจริงเหรอมันเค็มมากไหมพี่จ๋อ
เค็มนิดนึง
เฮ้ยอร่อยเฉยว่ะ เฮ้ยจริง มันหอมมันหอมมันหอม
หอม หอมอร่อยหอม
ลองซิเบิ้ง เอา
เชฟนัวเชฟนัวเชฟนัวนัว
อีหลี
เชฟนัวไปครับไป
เอา
เอาลองซิเบิ้งโอ้ใส่ไปเลยว่ะ
เอา เอาชิมชิม
เชฟนัวชิมนะเชฟนัว
ตรงชิมอ่ะ
เนี่ย
มืดบ่มุมเหมือนมุมมันนี้มันมืดบ่
เชฟนัว
ห่อนเลย
นั่นดิ
ไม่มืดครับ
เฮ้ยใส่ไปเลยว่ะ
ว่ะเซฟว่ะ ยังไม่ทันได้กินเลยครับ
แต่ว่ามันนึงบ่ได้จิ้มซอสใด
เอา อ่ะเชฟนัว
เป็นไงบ้างครับ
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ้ยว่ะแซ่บว่ะ
นะ
เออ
รู้สึกว่าขอข้าวเปล่าสักจานไหมครับ
ไอ้นี่กินข้าวนี่พอดีเลยอ่ะ
เออแซ่บว่ะ
เฮ้ยแซ่บเสยว่ะ
แต่มันใส่ซอสหลายซอสพริกหลาย
เออ
ซอสพริกมันออกเค็ม
เอาเชฟชิมอีกครับ
เชฟ
ชิมอีกชิมอีก
รู้สึกไงฮะ
ผมยังชิมอีกนี่คำที่สองแล้วนี่
เชฟรู้สึกไงฮะ
อร่อยนะ
อร่อยครับอร่อย
เชฟได้ใส่ปลาร้าเยอะไหม
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวไปกินดอก
ใส่ปลาร้านิดหนึ่งครับ
อ๋อใส่ปลาร้านิดนึง
สุดยอดเลยฮะ
เพราะว่าต้องประมาณพอ
พอประมาณ
พอประมาณพอครับ
อะไรเล่นมุกอ๋อมุก
มุก
อ๋อเล่นมุก ทำท่าอร่อยที่สุดให้คนดูเขาเห็น นัวที่สุด
โอ้โห เอฟเฟกต์ด้วย
มีจั่ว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 
จั่วจั่วจั่วเลยนะ
เฮ้ยพี่จ๋อควายมาทำอะไรกันน่ะน่ะเมื่อกี้น่ะ
ซีกันหรือเปล่าครับ
อ๋อซีกันหรือเปล่า พี่จ๋อนี่ฝีมือไม่ธรรมดานะนี่แบบทอดไข่แบบไม่ธรรมดานะครับไม่ได้อยู่กับที่นะทอดไข่เคลื่อนที่รถก็โยกไปมานํ สุดยอดบอ
เนี่ยพิเศษได้ว่าทอดไข่ว่าธรรมดาพิเศษได้นี่ใส่ไข่
พิเศษใส่ไข่สุดยอดจริงๆใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับโควิดระบาดนะครับออกไปไหนไม่ได้ก็อยู่แต่แถวทุ่งนานะครับทุกคนก็วันนี้ก็พาพี่จ๋อมาทอดไข่ บอกความรู้สึกหน่อยทอดไข่ครั้งแรกครั้งที่สองเป็นไง
ครั้งที่สองนี่อร่อยกว่าครั้งที่หนึ่ง
อ๋อพอเราเคยทอดมาแล้วนะครับแต่ว่านานแล้ว
เคยทอด นานแล้ว
จะได้นะ
นะครับ
บอกคนดูหน่อยอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่จ๋อด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบาย
จบแล้ว
ก็ปิดคลิปให้แล้ว
จบแล้ว
พี่จ๋อปิดคลิปแล้ว